ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมานะครับเนาะเรียกได้ว่านะครับก็คือมาสอนคอมโบนะครับเนาะที่โหดที่สุดในตอนนี้เอาไว้ดันแต้ม สี่ วี เอส สี่ นะครับเนาะและสามารถไปเล่นแรงจริงได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเล่นได้ทั้งสองทางเลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแรง สี่ วี เอส สี่ นะครับเนาะหรือว่าแรงจริงนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของคอมโบโหดนะครับเนาะหรือว่าคอมโบดีๆนะครับเนาะก็เข้ามาถูกช่องแล้วนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะเรียกได้ว่าคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่ได้ทำคอมโบขึ้นมานะครับเนาะและเป็นคอมโบที่แบบว่าดีมากๆนะครับเนาะและตอนนี้พี่ลองใช้ไปแล้วในโหมด ซี ซี นะครับดันแค่สองชั่วโมงเท่านั้นนะครับเนาะก็ขึ้นแรงแดงได้แบบชิวๆแล้วนะครับเนาะแต่ก็มีเสียบ้างแต่ก็มีกันดาวนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับไม่ใช่ว่าชนะรวดมาเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแต่ก่อนอื่นเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่หน่อยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่ากดไลค์กดแชร์ก็มีสิทธิ์ลุ้นเพชรด้วยนะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับทุกคนมาเราไปดูทางด้านของคอมโบเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเนาะก็คือสำหรับคอมโบแรกนะครับเนาะหรือว่าคอมโบนี้นะครับเนาะก็ใช้ในส่วนของโจต้าเข้ามาช่วยนะครับเนาะสำหรับโจต้าก็คือเมื่อฟื้นฟู เอช พี นะครับเนาะทุกครั้งที่โจมตีเป้าหมายนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเมื่อเราโจมตีด้วยปืนนะครับเนาะโดนเป้าหมาย เอช พี ของเรานะครับเนาะจะฟื้นไปในตัวด้วยนะครับเนาะพูดง่ายๆก็คือยิงศัตรูไปด้วยเลือดกระเด้งขึ้นไปด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณด้วยนะครับเนาะเลือดศัตรูลดแต่เลือดเราเด้งขึ้นนะครับทุกก็ถือว่าข้อจะโกงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโจต้านะครับเนาะบางจังหวะนะครับก็ช่วยเราได้มากๆนะครับเพราะว่าเลือดเราเด้งขึ้นตลอดนะครับเนาะถ้าไปเล่นโหมดสี่สี่ไปคอมโบกับไฟนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเลือดนะครับเนาะเด้งขึ้นแบบรัวๆเลยนะครับเนาะอาจจะเป็นแบบว่าเลือดอมตะเลยก็ได้นะครับเนาะเรียกแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนก็คือฮายาโตะทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับเนาะสำหรับฮายาโตะนะครับทุกคนก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าข้อดีของฮายาโตะนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นข้อดีหลายๆคนนะครับน่าจะเข้าใจกันอยู่นะครับเนาะก็คือแบบว่าช่วยเจาะเกราะนะครับเนาะเวลาศัตรูนะครับเนาะมีเกราะหนาๆนะครับและเลือดเราเหลือน้อยนะครับเนาะจะเข้าไปเจาะเกราะศัตรูได้แบบชิวๆนะครับทุกคนอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของข้อดีของ ฮายาโตะนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือเป็นทางด้านของตรงนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโคโน่นะครับเนาะที่ทุกคนเล่นกันอยู่แล้วนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเปิดโล่ให้กันนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของเคลลี่นะครับที่แบบว่ามีการปรับมาใหม่นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าวิ่งโคตรเร็วนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวิ่งเร็วจัดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเอาไปเล่นกันได้นะครับส่วนสัตว์เลี้ยงเอาเป็นทางด้านของตรงนี้ไปนะครับเนาะก็คือเป็นมังกรน้อยนะครับเนาะแล้วก็เอากองไฟนะครับเนาะหรือว่าเอาไฟไปนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับมาเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับเนาะอันนี้อยู่แรงแดงหนึ่งดาวนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับเนาะถ้าคอมโบดีจริงต้องชนะสี่เกมรวดนะครับทุกคนก็จัดไปเลยละกันนะครับเนาะนี่นะครับทุกคนวิ่งโคตรเร็วนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าเคลลี่ปรับมาใหม่นะครับเนาะเรียกได้ว่าวิ่งโคตรเร็วจัดเลยนะครับเนาะจังหวะนี้นะครับพี่จะดักตรงนี้ก่อนละกันนะครับเนาะเพราะว่าพี่ชอบดักตรงนี้นะครับเนาะไม่รู้ทำไมนะครับเนาะเวลาหลักตรงนี้ได้คิวตลอดเลยนะครับเนาะก็จัดไปเลยละกันนะครับเนาะตอนนี้มีการปะทะกันเกิดขึ้นแล้วนะครับโอ้โหทุกคนตอนนี้นะครับเนาะก็คือเริ่มวุ่นวายกันแล้วนะครับเนาะนี่เลยนะครับอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับเนาะโอ้โหด้านหลังนะครับเนาะนี่นะครับทุกคนโคโน่จะเข้ามาช่วยเราจังหวะนี้นะครับเนาะและเรานะครับสามารถจุกเข้าจุกออกได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะกลางกองไฟนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะสังเกตเลือดได้เลยนะครับเนาะว่ามันจะเด้งขึ้นพร้อมกองไฟไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะโอ้โหพันยายังไม่เสร็จเลยมาอีกแล้วนะครับเนาะจังหวะนี้นะครับพี่ต้องเก็บแล้วนะครับเนาะสองตัวไปเลยแล้วกันนะครับเรียบร้อยนะครับก็ได้มาสองคิวนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับเนาะเพราะว่าเคลลี่ปัจจุบันนะครับเนาะวิ่งเร็วไม่พอนะครับเนาะบวกกับ ultimate พิเศษนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจะช่วยให้เรายิงแรงนะครับเนาะในขณะหนึ่งนะครับก็เป็นนัดแรกนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนมาต่อที่ ด่านที่สองนะครับเนาะหรือว่าเกมที่สองกันบ้างนะครับก็คือเกมที่สองนะครับพี่จะเลือกเป็น เอ็ม พี ไฟว์ แล้วกันนะครับเพราะว่าเกมนี้นะครับเนาะพี่คิดว่าน่าจะได้ใช้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับทุกคนเพราะว่าต้องได้ใช้ปืนไกลนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเนาะพี่โดนสกิดมานะครับเนาะเมื่อกี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนไปต่อนะครับเนาะพี่จะเลือกปาระเบิดตรงนี้แล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าปาเช็คศัตรูแล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะโอ้โหไม่มีเลยนะครับเนาะไม่เป็นไรนะครับก็คือรอดักศัตรูแล้วกันนะครับเนาะตรงนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยกันนะครับใช้ดักศัตรูได้แบบเฉียนๆเลยนะครับเนาะก็มีฝั่งนู้นสองนะครับเนาะข้างล่างมีสองนะครับเนาะเขาแยกกันเล่นนะครับทุกคนตอนนี้เรารู้จุดศัตรูแล้วนะครับเนาะก็จับไปเลยแล้วกันนะครับโอ้โหตรงนี้นะครับเนาะยิงไม่ได้นะครับเพื่อนเราดาวนะครับทุกคนเพื่อนเราดาวด้านหลังนะครับเนาะและตรงนั้นก็ไปดาวอีกหนึ่งนะครับเนาะโอ้โหตอนนี้นะครับเนาะสถานการณ์นะครับก็เรียกได้ว่าสูสีมากๆนะครับเนาะโอ้โหตอนนี้นะครับเนาะขึ้นมานะครับเนาะเราเป็นแบบว่าฝ่ายนำแล้วนะครับเนาะไม่เป็นไรนะครับพี่จะเข้าชาร์จแล้วกันนะครับเพราะว่าศัตรูยังเหลือฝั่งนี้อีกตัวเดียวนะครับเนาะก็คือเป็นตัวที่แบบว่าเราเห็นตอนแรกนั่นเองนะครับเนาะก็จะไปเลยแล้วกันนะครับกระโดดมาปัดขวาเพื่อหวังผลนะครับเนาะนี่นะครับเนาะได้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็สามารถจุกเข้าโคโน่ได้นะครับทุกคนนี่นะครับเนาะอย่างที่พี่บอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจุกโคโน่นะครับเนาะนี่นะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจุกเข้าจุกออกได้ประมาณนี้นะครับเนาะโคโน่นะครับถ้าเราเล่นเป็นมันโคตรโกงเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนมา เรามาเกมที่สามกันบ้างนะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับว่าเกมที่สามเราจะรอดหรือเปล่านะครับเนาะหรือว่าเราจะร่วงนะครับเนาะเพราะว่าเกมนี้นะครับเนาะศัตรูก็ได้เงินคูณสองเข้าไปนะครับเนาะและเราก็แบบว่าได้เงินน้อยกว่าศัตรูด้วยซ้ำนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับทุกคน เกมนี้พี่จะเลือกเล่นไปทางด้านของลูกซองแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าลูกซองจะเข้าไปช่วยพี่นะครับเวลาประชิดนะครับเนาะเพราะว่าเกมนี้มันต้องได้ชาร์จด้วยกันนะครับเนาะแล้วก็ได้ชาร์จไปพร้อมๆกันนะครับเนาะสำหรับเกมนี้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับปาระเบิดไปตรงนี้แล้วกันนะครับมาดูแล้วกันนะครับโดนใครหรือเปล่าไม่โดนนะครับเนาะแต่เพื่อนเราไปโอ้โหมีตัวหนึ่งนะครับเนาะโอ้โหลูกซองร้อยเมตรนะครับเนาะก็ถือปืนผิดเฉยเลยนะครับเนาะขอโทษเพื่อนด้วยแล้วกันนะครับที่แบบว่า โอ้โหตรงนี้มีนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันอื้อหือไม่ได้นะครับเนาะเพื่อนเอาไปก่อนนะครับไม่เป็นไรนะครับเนาะก็ถือว่าได้ช่วยเพื่อนไปนะครับจังหวะนี้นะครับอยู่ฝั่งนู้นสองตัวนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะฝั่งนู้นสองตัวนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าฝั่งนู้นก็มีนะครับเนาะโอ้โหพี่โดนนะครับเนาะกลางโคโน่ก่อนจังหวะนี้นะครับเนาะก็อยู่ด้านหลังพี่เองนะครับเนาะไม่เป็นไรนะครับไปต่อกันเลยดีกว่านะครับทุกคนนี่นะครับเนาะขอพันยาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเนาะด้านนี้มีสองตัวนะครับเนาะและเพื่อนเราเข้าไปดาวหนึ่งคนแล้วนะครับเนาะแล้วก็จังหวะนี้นะครับเนาะปัดขวาเพื่อหวังผลนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับโอ้โหเรียบร้อยนะครับไม่ได้กี่คิวเลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าไม่ได้สักตัวไม่ได้สักคิวเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็น combo ที่แบบว่าโคตรจะโหดเลยนะครับเนาะก็จัดไปต่อเลยแล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเกมสุดท้ายนะครับเนาะอาจจะเป็นเกมอาถรรพ์หรือเปล่านะครับเนาะเพราะว่าพี่ชอบเป็นตลอดเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าสามเกมที่ไรนะครับเนาะก็คือเราจะเจอแบบว่าเขาพลิกกลับแล้วก็ชนะได้เฉยเลยนะครับเนาะเป็นแบบนี้ตลอดนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับทุกคนเคยเจอกันหรือเปล่านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าไปต่อนะครับเนาะจังหวะนี้นะครับโอ้โหตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับเนาะไม่เป็นไรนะครับทุกคนก็ไปต่อเลยดีกว่านะครับเนาะนี่นะครับสัตว์เลี้ยงของเราก็เข้าไปช่วยนะครับเนาะเวลาเขาพันยานะครับเนาะเราก็จะเห็นนะครับทุกคนก็คือถ้าเราสะกิดเขาแล้วเขาพันยานะครับเนาะเราก็จะเห็นแบบนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าหลายๆคนนะครับเนาะไม่รู้นะครับเนาะโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเกือบตายนะครับเนาะจังหวะนี้นะครับเนาะก็จัดไปต่อนะครับเนาะไม่ได้นะครับทุกคนจังหวะนี้เราต้องเข้าชาร์จแล้วนะครับเพราะว่าทีมเรานะครับเนาะเหลือครบเลยนะครับเนาะแล้วก็ฝั่งเขาเหลือสองตัวนะครับยังไงก็ชนะใสๆอยู่แล้วนะครับทุกคนโอ้โหดาวซะงั้นนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเขาตั้งไอวอลเร็วเกินไปนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะจังหวะนี้นะครับเนาะก็อยู่ในนี้นะครับเนาะแล้วก็อยู่นอกหนึ่งตัวนะครับเนาะนี่นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่านั่งอยู่ในนี้นะครับก็กั้นเลยแล้วกันนะครับเนาะก็พี่จะกั้นแบบนี้แล้วกันนะครับเนาะแต่ดูเหมือนว่าเพื่อนของเราจะไม่ยอมนะครับทำลายศัตรูพี่ไม่ใช่ศัตรูนะครับทำลายไอวอลพี่นะครับก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะไหนๆก็ทำลายแล้วนะครับก็ทำลายช่วยเพื่อนไปเลยแล้วกันนะครับเนาะมาจะได้จบเกมเร็วๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็เรียบร้อยนะครับเนาะได้มาอีกหนึ่งดาวนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า combo นี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าโคตรโกงเลยนะครับเนาะแล้วก็สามารถดันได้แบบยาวๆนะครับเนาะสามารถไปเล่นโหมดจริงก็ได้โหมด rank ก็ได้นะครับเนาะซีซีก็ได้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะก็ถือว่า วันนี้พี่เอาคอมโบดีๆมาให้แล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของคอมโบนะครับเนาะตัวใหม่ล่าสุดเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเอาไปดันแรงนะครับอะไรประมาณนี้นะครับก็ไปดันได้เลยนะครับรับประกันเลยนะครับเนาะว่าใช้ได้จริงแน่นอนนะครับเนาะเห็นผลจริงแน่นอนนะครับทุกคนก็ถือว่าคลิปพี่ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกของให้แบบฟรีๆแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย